ธรรมนัสมาธรรมนัส
อืมอ่าต่อเลยครับ
ธรรมนัส ธรรมนัสมีเสียงไหมธรรมนัส
อืม
ไม่มีนะ มีป่ะ มีป่ะ
มีครับแต่ผมไม่มีเนื้อข่าวผมเลยไม่รู้
เดี๋ยวปล่อยบางส่วนแล้วกันปล่อยบางส่วนลอง mark ดูลองปล่อยบางส่วนที่เป็นเรื่องทับลานนะเนาะ ธรรมนัสนะคะ ซึ่งก็ถูกสัมภาษณ์เลยหลักใหญ่ใจความเลยที่ธรรมนัส ถูกสัมภาษณ์เรื่องปัญหาพื้นที่ทับซ้อนในทับลานจังหวัดนครราชสีมา ธรรมนัสบอกว่าทับลานกำลังเป็นประเด็นขอตอบคำถามแบบที่เราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง การทำงานของกระทรวงเกษตรในทุกเรื่องทำงานภายใต้นโยบายคณะกรรมการแห่งชาติหมดรวมถึงที่ดินด้วย แล้วก็อ้างว่ากระทรวงเกษตรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเป็นเรื่องของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ
ไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนของธรรมนัส
อืมอืมครับ
ค่ะ ธรรมนัสบอกว่าในฐานะที่ได้กำกับดูแลสปก.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ได้รับนโยบายมา แล้วถูกนำพูดในที่ประชุม เมื่อเห็นชอบให้สปก.ไปจัดสรรที่ดินให้เกษตรกรเราก็นำไปปฏิบัติ ตรงนั้นไม่ใช่เรื่องของเราอะนะหมายถึงว่าเราอะดูแลแค่สปก.บางสื่อบางสำนักไปโจมตีพาดพิงสปก.สปก.ก็เสียหายนะคะถามว่าพื้นที่ดังกล่าวมันทับซ้อนพลังประชารัฐเคยใช้เป็นพื้นที่ในการจัดสัมมนานะเฮ้ยจริงเหรอ
อืม
และมีการพาดพิงว่าเกิดมติครม.ตามมาในวันที่14มีนาคม66อ๋อ จำได้ไหม เดี๋ยวปอย้อนกลับไปดูซิข่าวตอนที่พลังประชารัฐ ไปสัมมนาในพื้นที่วังน้ำเขียวอ่ะแล้วมันเป็นรีสอร์ทอ่ะเป็นรีสอร์ทที่มันผิดกฎหมายอ่ะอ๋อนี่ไงนักข่าวถามว่า พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ ซ้อนพลังประชารัฐเคยใช้เป็นพื้นที่ในการจัดสัมมนาจำได้ไหมตอนนั้นเรื่องใหญ่มากเลยไงแล้วก็บอกจะรื้อจะรื้อจะรื้อซึ่งไม่รู้ปัจจุบันรื้อหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ แล้วก็มีการพาดพิงว่าเกิดจากมติครม.ตามมาใน14มีนาคม66ธรรมนัสบอกว่าผมในฐานะที่ออกมาแล้วผมก็ไม่ทราบ ถามว่าที่ดินทับซ้อนประมาณแสนแสนไร่เนี่ย มีกลุ่มนายทุนและชาวบ้าน เขาบอกต้องแยกก่อนว่าที่ดินเหล่านี้ชื่อว่ากระทรวงทรัพย์เนี่ย เขาจะดูแลจำแนกออกมาได้นะ เรื่องการจำแนกอ่ะพร้อมไหมไปฟังธรรมนัสบางช่วงบางตอนค่ะ
ต้องนำมติของคสช.ที่ผ่านครม.แล้วนำปฏิบัติส่วนผลจะเป็นยังไงก็ต้องรอฟัง นะครับ
ปัญหาการออก
ต้องแยก
ปัญหาการออกที่ดินสปกทับที่อุทยานตรงนี้มันมีหลายที่เลยมันจะเป็นปัญหา
เราต้องยืนยันว่าหลักนี่คือหน่วยงานของกระทรวงเกษตรเป็นหน่วยงานปฏิบัตินะครับปฏิบัติตามมติครม.ครม.เห็นชอบยังไงตามที่คสช.เสนอเราก็นำปฏิบัติถ้าเราไม่ปฏิบัติเราก็โดน157เหมือนกัน อันนั้นยังไม่ถึงโปรเซสของสปก.นะครับ
ถ้าตามกระบวนการ process ค่ะ สมมติว่าเห็นชอบไม่มีการใช้แนวเขตนี้ปี 43
ต้องฟังเสียงผลของการฟังเสียงรับฟังเสียงประชาชนก่อน
step ขั้นตอนต่อไปทาง สปกต้องทำยังไงต่อคะ
สปก.ยังไม่ต้องทำอะไรเพราะเป็นเรื่องของกระทรวงทรัพย์เขาดำเนินการอยู่ เมื่อเช้าผมก็ฟังการให้สัมภาษณ์ของท่านอธิบดีกรมอุทยานอยู่ท่านก็บอกถูกต้องหมดแล้วนะครับ
แต่จะมีการแยกแยะในเรื่องของกลุ่มนายทุนกับชาวบ้านออกจากกันใช่ไหมคะ
หลังจากที่อุทยานเห็นชอบโดยกระทรวงทรัพย์เห็นชอบแล้วยังไงแล้วเนี่ยหากหน่วยงานไหนนะครับได้ถูกมอบหมายให้ไปดำเนินการ มันจะต้องมีการแก้ปัญหาชัดเจนอันไหนที่กลุ่มนายทุนบุกรุกก็อย่างที่ผมทำเดี๋ยวกำลังจะออกมาจับกลุ่มทุนที่หลายคนนะจับเจ้าที่สปก.อย่างที่ผมทำ อันนั้นมันต้องแยกแยะว่าระหว่างผู้ที่ทำผิดกฎหมาย นะครับ กับปัญหาพี่น้องประชาชน นะครับภาครัฐนั้นหน่วยงานของรัฐข้าราชการก็ไม่กล้าทำงานทำอะไรก็โดนหมดนะครับ
ทางสื่อเขาเกรงกังวลใจค่ะว่าถ้าหากมีการออกแนวเขตนี้มันจะเป็นการนิรโทษกรรมนายทุนทั้งหมดที่มี
ไม่หรอกครับมันต้องจำแนกให้ชัดเจนว่าอันไหนคือเกษตรกรอันไหนคือกลุ่มทุน
กลายเป็นว่า สองกระทรวงนี้กระทรวงเกษตรกับกระทรวงทรัพย์นี่งัดข้อกันเองเป็นการ
ไม่ครับไม่ครับเรื่องนี้เรามีคุยกันตลอดเมื่อวานผมก็หารือกับทาง ปลัดกระทรวงทรัพย์หารือกับทางท่านรัฐมนตรีรองรัฐมนตรี ไม่มีประเด็นนะ
คือธรรมนัสบอกว่าคือตอนนี้คือธรรมนัสเนี่ยปกติเนี่ยนะคะก็จะไม่กินเส้นกับพลตำรวจเอกพัชรวาทอยู่แล้ว
อืม
คราวนี้มาเนี่ยเกาเหลาเลยชามโตมากเลย
ครับ
คือเรื่องอุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ย ไปทับเป็นพื้นที่ทับซ้อนกับชาวบ้านอยู่ ตอนหลังบวมมาเป็น 265,000 ไร่
อืม
ชาวบ้านก็เลยสงสัยว่ามันบวม ไง
ครับ
แล้วทีนี้ไอ้ที่ทับซ้อนมันแบ่งเป็น3กลุ่มกลุ่มที่1คือชาวบ้านที่ทำกินกันมา3 เจน
อยู่ก่อนแล้ว
อยู่ก่อนแล้วกลุ่มที่2 คือเปลี่ยนมือกลุ่มที่3คือนายทุนมากว้านซื้อ
ขายไป ครับ ในทุนฮุบ ครับ
ซึ่งอันเนี้ย
อืม
อรรถพลบอกว่ามี10,000 กว่าไร่
ที่มีที่ราชการมันมีที่ราชการโรงเรียนอะไรทั้งหลายอีกส่วนหนึ่ง
ใช่ที่ไทยสามัคคีทำเอาไว้
ครับ อะไรที่ว่านะ
ในไทยสามัคคีเนี่ย
อืม
มันจะเป็นจุดที่น่าจะสวยดีอยู่หรอกนะ
ครับ
น่าจะเป็นจุดที่สวย
อยู่เขียวใช่ไหมฮะ
อยู่วังน้ำเขียวซึ่งสวยอยู่แล้วแหละวังน้ำเขียวสวยอยู่แล้ววังน้ำเขียวนี่มีนักการเมืองไปจับจองเยอะมากเลยนะคะ
ครับ อืม ครับ
สมัยพลเอกชวลิตยงใจยุทธเนี่ยโดนอยู่ในสภาเลยละวังน้ำเขียวเนี่ย
อืม ครับ
ทีนี้ไทยสามัคคีเนี่ยมันมีรีสอร์ทไหมมีรีสอร์ทมีคดีไหมมีคดีแล้วมันมีคดีตอนไหนรู้ไหมรีสอร์ทนี่มีคดีตอนที่พรรคพลังประชารัฐหลังการเลือกตั้งปี 62 จัดงานสัมมนาใหญ่ที่นั่นชื่อว่า
ครับ 88กามองเต้
แล้วพอไปจัดสัมมนาใหญ่ปุ๊บคนเลยไปคุยเลย
ฮะ อืมครับ
ไปคุยแล้วไปเจอเลยว่าอ้าวที่ดินนี้อยู่ในตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมา อยู่ในเขตทับลาน
อืมรุกป่าไหม
แล้วรีสอร์ทนี่รุกป่าไหม
ใช่ไหม อ่า
ดูภาพการเมืองเต้ดูภาพงานสัมมนาในวันนั้นค่ะ ธรรมนัสที่อยู่ในนั้นจ้ะนี่สัมมนาพลังประชารัฐนะจ๊ะ
ครับ
ถัดไปจ้ะ แล้ววันนี้ธรรมนัสก็บอกว่าเด้งเชือกเลยฉันไม่เกี่ยวอะไรด้วย เป็นเรื่องของกระทรวงทรัพย์นะจ๊ะ เสียงวิจารณ์กันขลมในการจัดประชุมสัมมนาใหญ่พลังประชารัฐเพราะเลือกพิกัดสถานที่รีสอร์ทหรูเลย 88 กลามองเต้ในพื้นที่วังน้ำเขียวเนื่องจากเป็นรีสอร์ทที่ลุกป่าทับลานตั้งเขตอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติทั้งแปลงเป็นหนึ่งในรีสอร์ทที่ถูกกรมอุทยานดำเนินคดีตามกฎหมายข้อหาบุกรุกป่าถูกจับกุมมาแล้ว2 ครั้ง รีสอร์ท 88 กามองเต้ตั้งอยู่ถนนสาย 304 กบินทร์บุรีปักธงชัยกิโลเมตรที่ 225 บ้านไทยสามัคคีหมู่ 6 ตำบลไทยสามัคคีวังน้ำเขียวนครราชสีมาเกิดปัญหาบุกรุกยืดเยื้อยาวนานก่อนหน้านี้ก็ดำเนินคดีมาแล้วเรื่องอยู่ที่ศาลปกครองสูงสุดไม่มีทีท่าว่าจะยุติจู่ๆในวันที่ในเดือนกรกฎาคมปี 62 กลายเป็นที่จัดสัมมนาใหญ่ของพรรคพลังประชารัฐหัวข้อเสริมศักยภาพสมาชิกสภาผู้แทนเพื่อเตรียมความพร้อมแก่สสพลังประชารัฐก่อนการเสนอนโยบายรัฐบาลในวันที่ 21-22 บรรยากาศก็มีสสหน้าเก่าหน้าใหม่ตบทับกันพรึบพรับมีพลเอกประวิตรมาด้วย
อืม ครับ
ซึ่งมาเปิดการสัมมนาเกิดเสียงวิจารณ์กันอย่างดุเดือดมากในปีนั้นว่าทำไมถึงเลือก 88 กลามองเต้เป็นที่จัดงานโดยเฉพาะสสเจ้าของพื้นที่
อืม
อย่างสมศักดิ์พันเกษมสสนครราชสีมาพลังประชารัฐในเวลานั้นในฐานะคนหาสถานที่ก็ยอมรับว่าพื้นที่รีสอร์ทนี้ไม่ถูกกฎหมายที่สำคัญบอกว่าในฐานะคนจับก็รู้ปัญหาและตั้งใจพาสสไปประชุมก่อนหน้านี้ได้แจ้งหัวหน้าและผู้บริหารรับทราบแล้วว่าต้องทำให้เกิดกระแสเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาของประชาชน
อืม
2,400,000 คนที่ประสบข้อพิพาทที่ดินระหว่างรัฐกับราษฎรและนี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของปัญหาที่เกิดขึ้นนักข่าวบอกฟังแล้วทำแม่ง มีรายงานเปิดเผยว่ารีสอร์ท 88 กามองเต้เป็นหนึ่งในรีสอร์ทที่ถูกกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดำเนินคดีถูกจับมา2 ครั้งครั้งหนึ่งเมื่อปี 55 สมัยดำรงพิเดชเป็นอธิบดีกรมอุทยานมีสิ่งปลูกสร้าง 3 รายการครั้งล่าสุด 29 ปี 60 ชุดพญาเสือกรมอุทยานนำโดยชัยวัฒน์บุกเลยพื้นที่เขาเพิ่มขึ้นมาเป็น 34 ไร่สิ่งปลูกสร้างเพิ่มเป็น 18 รายการคดีนี้อยู่ในชั้นอัยการกรมอุทยานออกคำสั่งประกาศ ผู้ประกอบการยื่นขอคุ้มครองชั่วคราว ในชั้นปกครองศาลปกครองสูงสุดนะคะ แล้วก็มีรีสอร์ทหรือบ้านพักที่บุกรุกอุทยานแห่งชาติทับลาน 152 แห่ง กลามองเต้เป็นหนึ่งในนั้น อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเดิมทีที่ดินของ 88 กลามองเต้เนี่ย <coughs> เป็นไร่ข้าวโพดไร่มันชาวบ้าน ต่อมามีการขายมือเปล่าให้นายทุนไม่รู้กี่ทอดปัญหาคาราคาซังมาก แล้วศศินเฉลิมลาภเนี่ยเขาเคยบอกว่ารีสอร์ท 88 กลามองเต้ ทำให้เห็นที่มาที่ไปของการดำเนินคดีรวมถึงการแก้ไขปัญหาคือ เรื่องของเรื่องคือการประกาศเขตทับพื้นที่ชุมชนไทยสามัคคีที่แทบไม่มีสภาพป่าเหลืออยู่เลยมีความพยายามจะกันพื้นที่ป่าออกจากกระบวนการเพิกถอนมีการขีดเส้นพื้นที่ป่ารังวัด คือมีเรื่องผิดคือชาวบ้านเตรียมขายเปลี่ยนมือและทำกันมาก่อน ระหว่างเพิกถอนก็มีมติออกมากระบวนการก็ยืดเยื้อมากพื้นที่ไม่มีสภาพป่าแต่ดั้งเดิมถูกเปลี่ยนมือมาเรื่อยเรื่อยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนในที่สุดมันก็เกิดวันนี้พื้นที่ป่ากลายเป็นพื้นที่ของเอกชนคือแล้วมันมาปูดขึ้นมาก็เมื่อพลังประชารัฐไปที่88กรามองเต้รีสอร์ทละค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเป็นอย่างไร
ร้อยเอกธรรมนัสบอกว่า ไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงเกษตร แต่พื้นที่ที่เรากำลังถกเถียงกันอยู่แล้วก็ทำการประชาพิจารณ์กันอยู่ตอนนี้ กำลังจะทำให้พื้นที่นี้ไปอยู่ที่สปก.
สปก.
สปก.อยู่กระทรวงอะไรครับ
เกษตร
กระทรวงเกษตรครับ นะครับจริงๆต้องถาม ร้อยเอกธรรมนัสใหม่นะว่าถ้าพื้นที่มาเป็นของสปก.แล้วถ้าท่านยังเป็นรัฐมนตรีอยู่เนี่ยท่านจะมีนโยบายอย่างไรสปก.จะพิสูจน์การที่เป็นการเป็นเจ้าของการเป็นสิทธิ์อะไรต่างๆจะพิสูจน์ได้ยังไง
เสียง ขาดขาดหายหายนะเสียง
ถูกไหม
on air ขาดขาดหายหาย
นะฮะ สปก.จะเป็นหน่วยงานที่กลายเป็นหน่วยงานหลักด้วยซ้ำในการดูแล 260,000 ไร่ถ้าถูกการออกมาได้ ใช่ไหม
อืม
เตะหมูเข้าปากหมาหรือเปล่าภาษาง่ายๆเลยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นร้อยเอกธรรมนัสจะพูดว่ากระทรวงเกษตรไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ไม่ได้ครับ
ใช่ใช่ ค่ะ